อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยเผาไหม้เผาไหม้เอานั่นแน่ยังยังจะส่งให้ผมอีก โอ้ วันนี้นะครับมาอยู่กันในแมป Pass or Die คือดูจากรูปนะครับ ให้เราส่งระเบิดให้เพื่อนก่อนที่เวลาจะหมด มามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร เข้าแมปมาแล้วก็สำรวจแมปก่อน ดูซิเพื่อนเขาทำอะไรกัน ability แล้วก็บูม เป็นความสามารถกับท่าทางนะ สโต อันนี้ก็โรบัก อ๋อ อันนี้คือเมื่อกี้ สแตท และอันนี้คือเราต้องรอใช่ไหมอู้ อ๋อ ชนะแล้ว คนนี้คือผู้ชนะของรอบนี้นะ
Wow!
มา แล้วต้องทำยังไง อ๋อ ระเบิดอยู่ที่คนนี้นะ โอเค โอเค โอ้ ส่งแล้ว ส่งแล้ว แดงแดงอย่า อย่านะ เรียบร้อย <laughs> นึกว่าจะส่งให้ผมนะ ระเบิดลูกต่อไปมาละ รอด้วยนะ อ๋อ ถ้าคนที่เล่นแบบช่ำๆนะ เขาจะรอให้แดงก่อนแล้วค่อยส่ง คือแบบใกล้ระเบิด โอ้ ทำไมไม่ส่งล่ะเพื่อน คือเขาจะรอให้มันแดงก่อนอะแล้วค่อยแบบส่งแบบว่าส่งปุ๊บระเบิดปั๊บเลยอะ พวกนี้มันร้าย โอ้โห คนนี้ก็รอ อย่าส่งนะ ข้างผมเชียว เอาละ โอ้ คือบางทีก็อยากให้ส่งให้ผมบ้างนะ ผมจะได้รู้ว่า ต้องทำยังไงอะ เพื่อน ส่งได้นะ โอเค โอเค อ๋อ โอเค เป็นลูกศร ส่งได้แค่หน้ากับซ้ายขวา <laughs> ก็ไม่ยากนะ ไปเอาแชมป์กันดีกว่า เอา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน รอมันแดงก่อนนะ แดงแล้ว <laughs> วงเริ่มแคบลงเรื่อยๆ คนนี้ก็รอแดงเหมือนกันนะ คือรอแดงกันทุกคนเลยอะ ส่ง เอา <laughs> เพื่อนไม่ส่งล่ะ กะเอาวินาทีสุดท้ายเลยใช่ไหม <laughs> แต่ไม่ทันระเบิดใส่ตัวเอง การต่อสู้เริ่มดูเดือด เริ่มเหลือคนน้อยลงเรื่อยๆ รอแดง แย่แล้ว โอ้ ถ้าส่งให้ผมนี่เรียบร้อยแน่เลย แบบนี้ต้องอาศัยความเร็วด้วยนะ เอาส่งมาละ รอก่อนละกัน ส่งให้ใครดี ส่งให้ช่ำดีกว่า อีกนิดนึง เอาไป โอ้ <laughs> ส่งแบบวินาทีสุดท้าย เหลืออยู่หกคน รอแดง รอแดง อย่านะ โอ้ โหนี่แชมป์เก่าวะ <laughs> เก็บแชมป์ไปก่อน เหลืออยู่ห้าคน รอก่อน ส่งไป เอาละ อุ้ย โอ้ โอ้โห ไม่ทัน อื้อหือ เสียเหลี่ยมตัวช่ำ โอ้โห แล้วดูสภาพผม <laughs> เหลืออยู่สี่คน โอ้โห หัวเหลืองนี่ชนะแน่เลยอ่ะ สองคนสุดท้าย วิอะไรอ่ะ ทำไมตัวเขียว ตัวเขียวทั้งคู่ เอาระเบิดหายไปไหน ใช้ของเหรอ เอาเอามี <laughs> มีระเบิดสองลูก เอาคนละลูก เอาไป เอา <laughs> อ๋อคือ ผู้หญิงชนะนะ เนี่ยมีระเบิด นี่อันนี้แน่เลย เพิ่มระเบิดอีกลูกหนึ่งในเกม อันนี้ก็เพิ่มเงินนะ โอ้ทำให้ระเบิดทันทีนะอันนี้ มา ผมได้เปิดก่อน รอแดง แดงแล้ว แดงแล้ว เออ เอาไป เรียบร้อย เก็บหนึ่ง Eliminated รอแดงซะด้วย เรียบร้อย หัวแดง รอแดงกันทุกคนเลยนะ โอ้โห ได้หนึ่งพันคอย เอาไปซื้ออะไรดีนะ อย่านะ เรียบร้อย ไม่ส่งละเพื่อน คือไม่รู้นะว่าบางคนรอแดงจนแบบวินาทีสุดท้ายหรือไม่อยู่หน้าจอกันแน่ เพราะเห็นก็คาบอมไปหลายคนอยู่เหมือนกันนะ เอายังไง อย่านะ ผม ผมนี่เตรียมแบบ ถ้าส่งให้ผมปุ๊บ ผมนี่กดต่อปั๊บเลยนะ <laughs> อย่านะ เออ เอาละ เอา นึกว่าจะส่งให้แชมป์เก่าต่อ เหลืออยู่ เจ็ดคน ใครจะเป็นรายต่อไป เอา <laughs> เนี่ยคาร์บอมอีกแล้วคือคือเขาไม่ส่งหรือว่าเขาไม่อยู่กันแน่นะ หกคนสุดท้าย แชมป์เก่า ส่งสิ อือ เอาละเออ แชมป์เก่านี่เอาเรื่องนะและอันนี้ก็แชมป์เก่าของแชมป์เก่ามีแต่ตัว top top อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยเผาไหม้เผาไหม้เอานั่นแน่ยังยังจะส่งให้ผมอีก โอ้ ไงล่ะ ทำคนอื่น กรรมตามสนอง อุตส่าห์ใช้ของนะ <laughs> แต่กลับโดนระเบิดซะเอง ส่งให้ใครดี นี่ไงล่ะไปดีแชมป์เก่าเออถึงกับกระเด็นกระดอน เดี๋ยว อุ้ย อุ้ยส่งไม่ได้ ส่งกดส่งให้ไม่ได้ ใช้ใช้ชิวเหรอ เนี่ยแต่ส่งให้คนนี้ได้เอาอะชิวหมดก็ส่งไปเรียบร้อยโอ้โหผมนี่เก็บทั้งแชมป์เก่าของแชมป์เก่าอีกคนนึงแบบนี้แชมป์จะไปอยู่ไหนไกล เหลือเราสองคน รอแดงไป เอาระเบิดยัดหน้าอีกสักคนนึงกดซื้อชิวกดซื้อชิวกดยังไงเอาชนะเฉย <laughs> ชนะเฉย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมจะลองใช้ชิวดูสักหน่อยนะแต่เหมือนมันถามว่าจะซื้อไหมอ่ะผมจะกดใช้เลยอ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยป้องกันเป็นเวลาสิบห้าวินาที ผมลองกดใช้ชิวดูสักหน่อยนะ มีอยู่หกอันผมจัดมาเต็มอ่ะเดี๋ยวรอเหลือสักสามคน เอาระเบิดยัดหน้าอีกสักคนนึง ส่งไปกดชิวไป ไงล่ะส่งไม่ได้งึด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  <laughs> คือส่งให้ผมไม่ได้นะ โอ้โหผมว่าโคตรโกงอ่ะอันเนี้ย สิบห้าวิอ่ะ นี่ส่งกันไปสองคน เออ หนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวรอระเบิดมาแล้วกดชิวยัดหน้า รอแดงไป <laughs> โคตรโกงอ่ะ <laughs> กดชิวอ่ะสิบห้าวิ <laughs> ส่งให้ผมไม่ได้เรียบร้อย โอ้โหนี่คือโกงจัดอ่ะผมว่าชิวนี่เอาเรื่องอ่ะ คือทำให้แบบแชมป์ได้ง่ายๆเลยอ่ะ ไม่ต้องซื้ออย่างอื่นอ่ะผมว่าซื้อชิวให้หมดอ่ะ โกงจัด สี่คน รอแดงแดงเสร็จเดี๋ยวผมกดชิวด้วย ส่งไป ยังไง กดชิวไปดิ เออ เรียบร้อย <laughs> โคตรโกงอ่ะ ไม่ต้องใช้อย่างอื่นนะ มาดิ ผมมีชิวอยู่อ่ะ เล่นกันไปสองคนละกันนะ ยังไงรอชิวผมหมดเหรอ โอ้ คนนี้มันร้ายนะ มาดิ ไม่ต้องใช้ชิวก็ได้ หนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวผมกดชิวอ่ะ คอยดู ส่งไปก่อนเลย รอแดงมาดิ <laughs> เดี๋ยวรอแดงแล้วผมกดชิวกดแล้ว กดแล้ว กดแล้ว <laughs> เรียบร้อย โอ้ ดูโคตรโกงอ่ะ โกงแบบโกงจริงๆอ่ะ คือถ้าแบบหนึ่งหนึ่ง ถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่กดชิวสู้อ่ะ ยังไงก็ชนะ ในอนาคตไม่รู้จะมี nerf หรือเปล่านะ ว่าโกงที่สุดแล้วอ่ะอันเนี้ย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ยังไง